อะไร
เรียนนี้
ไหนอันนี้เหรอคะเอามานั่งลงเอาลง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 ไหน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 
อันนี้อีหยัง
ใบงานน้อง
มีคุณครู
อ๋อมีคุณครูด้วย
อันนี้เหรอ
ไม่มี นี่
นี่บอกอันนี้
มีอะไร
อันนี้
ป้ามันมีคุณครูนะ
อ๋อมีคุณครูนะ
มีคุณครูว่า
ไหนดินสอหนูคะเอาโต๊ะเบิ่งดินสอให้น้องกันดู
สวัสดีค่ะ
อ่ะขยับมานั่งโต๊ะค่ะ
เลื่อนเลย
ขยับมานี่ไงดินสออ่ะหนูจับดินสอก่อน
ไหนเนี่ย
นี่การบ้านน้องเดี๋ยวพี่โต้สอน
พี่พุทธไปไหน
นี่ก็พี่เฟิร์สอยู่นี่ไงคะเนี่ยสองพี่เลย
อันนี้บ่
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
เอาให้น้องขีดซื่อๆหัวลูกศรอยู่ทางไหนให้น้องเป็นคนเขียน
โอเค อ่ะ อนุทำเลย
แต่ขีดตามเส้น
ขีดขีดตามเส้น
เอาหาย เอาเก็บได้เหรอ
อะไรเก็บคะ
ที่เก็บอ่ะ
อ๋อนี่ไงใบงานหนูนี่เหรอคะ
อันนี้เหรอ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้นะ
นี่เหรอ
อหย่างละโต
น้องเฮ็ด
หน้าสี
นี่เหรอ
ไปงานที่น้องเฮ็ด
อ๋อหนูจะเอาสีระบายเหรอคะ เอาสีเขียน อ่ะเปิดสีให้น้อง
เฮ้ย
เด็กหญิงอะไรคะเนี่ย
ดีๆชนันพัฒน์
ไหน เด็กหญิงชนันพัฒน์วารุณ
ตาขีด
ผีเยอะ
ใส่
ขีด
มากเลย
ขีดเยอะมากเลยเหรอคะ
ขีดขีด
พี่โตต้องมานั่งข้างเดียวกันกับน้องมันจังสิถือ
อ้าวแล้วบีบีบ้างนะคะ
อย่าเพิ่งกินปีโป้ค่ะทำการบ้านก่อน
มานี่ ตาขยับไปทางนู้น
อย่า
อ่ะปีโป้เอาไว้นี่นะ
เอา
ทำการบ้านเสร็จค่อยกินนะ
เร็ว
ตาจับ
อันนี้
ตา
เอา
นี่
จัด
อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จค่อยกินนะ
ไอ้ของเจอ
เดี๋ยวค่อยกินทำเสร็จ
ทำก่อนนะนี่
เอาวันนี
ก่อน
เอา
ตาขีดตามนี้
้
ทำการบ้านก่อน
เอาอะไรอัน
ขีดให้น้อง
เปรี้ยว
ว่าเฮ็ดให้น้องจังไดบอกน้องตัวลูก
กับ นี
อ่ะ
้
ให้บอกเด้บ่ได้ให้เฮ็ดให้
ขีด ขีดตาม
ต้น
จับด้วย
ไม่เอามา
นี่ไงการบ้านหนู
ไม่เอาไม่เอาชี
ฮะ
ไม่เล่นชี
เอามานี่
ไม่เล่น
ไม่ได้เล่นนะพี่โต้จะพาทำ
ไม่เล่นน้ำไม่เล่นมากินอันนี้ก่อนเนี่ย
ไหนขอดู
แม่คือว่าสิเฮ็ดการบ้านค่ะ
กินอันนี้ก่อนนี่
เราต้องทำการบ้านก่อนค่อยกินนะ
กินอันนี้ก่อน ไข่บด
หืม
ไก่กลับมาแล้วไข่บด
ไฮเบิร์ด
แล้วเราไข่บดเราบด
เขียนก่อน
ไหนไหนไหนคุณครูให้ทำอะไร
บด ว่าได้ กัดแล้ว
แต่เอา
กัดกัด
เอาแกะให้น้องหน่อย
มานี่
เขียนก่อน
ต้องเขียนก่อน
เขียนก่อนเอาเขียนก่อนให้
มานี่ จับ
เนี่ยนี่พี่โต้เขียนให้น้องดูหน่อยเนี่ย
ไม่เอาอย่างนี้นะนี่
เขียนครูเห็นนะ
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วนะยังไม่ได้ทำการบ้านเลย
จับ
<laughs> ไม่ยอมจับทำไมล่ะคะ
เก็บไว้
การบ้านยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ตาเดี๋ยวพี่โตทำให้ดู
นี่อ่ะพี่โต้
ทำไม
อ่ะพี่โต้
เอามา เอาอย่าง
นั่น
เอา
นี้นั่นนี้
แกบ่ได้
ให้น้องกินก่อน
อย่าง
ถ้ากินปีโป้หนึ่งคำต้องขีดหนึ่งเส้นนะคะ
นี้เอง ค่ะ
โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่โต้แกะได้บ่แกะอันไหมที่ล่ะเอ้า
แกบ่ได้
เก็บบ่ได้เก็บบ่ได้
อันนี้แห้งสัน
เออพี่โต้แกะได้แล้ว
มาแล้วมา
มันจะไม่เก็บได้
กินปีโป้หนึ่งคำแล้วก็ขีดหนึ่งเส้นค่ะ
ครับ
กินก่อน
เอา โอ้โอ้
ขีดมัน
เอาแล้ว
อาขีด
ขีดได้ ขีดได้
อาปากกาขีด
เอาแดง
โอ้ยเฟิร์ดไปเอามีดมาแกะให้น้องมัน
อ่ะ
เอาแดง
ดึงมาได้ดึงได้ปะ นาริตา ขีดหนึ่งเส้นก่อนเนี่ย
ขีดก่อนค่อยกิน
อ่ะขีดก่อนเดี๋ยวพี่เฟิร์สทำให้อ่ะ
พรุ่งนี้หนูไม่
ขีดหนึ่งอันเดี๋ยวพี่ให้ขีด
พรุ่งนี้ ไม่มีการบ้านส่งครูนะ
ขีดก่อน ขีดก่อน
พรุ่งนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
อ่ะขีดคำหนึ่งกินคำหนึ่งขีดหนึ่งเส้นนะ
คำหนึ่ง
ลิตา อ่ะขีดทีนี้ทำการบ้าน
คำ หนึ่ง
หนู
ขีดด้วย
ขีด
ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
กินด้วยขีดด้วย
อ่ะขีดด้วย
ขีดด้วย
อ่ะพี่โตบอก
นี่
ขีดตามมานี้เอามานี่เอามือมานี่
น้อง
นั่น
ขีด
ดูพี่
ต้องทำให้เสร็จก่อนต้องทำให้
พี่
ทำให้เสร็จ
ทำเสร็จก่อน
พี่
ก่อน
เสร็จก่อน
ทำเสร็จก่อน
ทำก่อนค่อยดูทีวีนะ ตา อันนี้แผล
มานี่เดี๋ยวพี่พาทำ
นี่เดี๋ยวพี่โต้
จับมือ
ขีด
ขีดให้ดู
จับมือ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 กัน
ก่อนขีดนี่
นี่พี่โต้ขีดให้ดู
จับมือ จับมือ
จับมือ
อันนี้ขีด ขีด
อ่ะให้น้องทำให้น้องจับอ่ะน้องจับน้องอย่าลีลานะคะ
ตาทำดู มันทำได้ไหม เอ้ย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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีการบ้านส่งครูนะ
เดี๋ยวครูที่
นั่น พรุ่งนี้ จะไม่ได้ทำการบ้านนะ
เอาลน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 
อู้อู้อู้ ลูกเขา
ชุดใครอ่ะ
ชุดอะไรคะ
ชุดกีฬาจำนำเลย
ชุดกีฬาหมอลำเหรอคะ
ตา ตาเอา เอา เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเอาคำเล็กๆนะคะเดี๋ยวมันจะติดคอค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเขียนนิดนึงก่อนมา
ทำการบ้านก่อน ฮะ ว่า
ทิชชู่มาโต้ เดี๋ยวเพิ่งคลายนะคะเดี๋ยวพี่โต้เอาทิชชู่มาลองให้
เรียกกัน
เอาเล็กๆอ่ะเอาใส่
เอาเล็กๆอ่ะ
น้ำมันลอยเยี่ยม
มันอร่อยเยี่ยมมาก
มัน
เช็ดมือด้วยค่ะมือเหนียว แล้ววันนี้จะได้ทำการบ้านไหมคะเนี่ย เอา
ไม่
อันนี้เลย
นี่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  ทำก่อนแล้วนะนี่นี่ทำตาม
พี่โต้ทำแล้วนะ
นี่
หนูเขียนตามพี่โต้เลยค่ะ
อืมอืม
ติตาจัง
อืมอืม อืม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 
พี่โต้อยากเห็ด
เขียนก่อนเขียนก่อน
เขียนก่อนค่ะหนู
ตาจับก่อนถ้า
นี่มาดูเส้นปะเขียนเส้นปะตามคุณครู บางไว้เลยเอามาค่ะเดี๋ยวป้าอ้วนเก็บให้
เออ
นี่ไงเดี๋ยวพี่โต้จับมือเขียน นี่
ไม่เอา
เออต้องจับทาง
โอ้ย
รถ ค่ะ
แล้วจะได้ทำการบ้านไหมล่ะคะถ้าจะขี่รถน่ะ
มานี่มานี่อ่ะมานี่มานี่ เราจับก่อนจับ
<laughs> เห็นไหม
มานี่มานี่อ่ะ
ถ้า พี่โต้ทำเสร็จหมดแล้วนะการบ้านนะ
เอาข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้นะ
กินลูกก้อน
ขี่รถก่อนนะพี่โต้พาขี่พี่เฟิร์สพาขี่รอบนึงค่อยกลับมานะคะ พี่โต้มานั่งรอพี่เฟิร์สขี่รอบนึงพี่โต้มานั่งรอเลยค่ะ แล้ววันนี้จะทำเสร็จไหมคะการบ้านเนี่ย
เอ๊ะ
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ
เดี๋ยวต้องจอดก่อน
เขียน เขียนอันนึง
อาจอดก่อนเขียนอันนึงเดี๋ยวค่อยไปต่อค่ะพี่โต้พาน้องเขียน
ทำก่อน ถ้าหนูไม่ทำไม่ได้
จับปากกาค่ะ
เขียนอันนึงไปต่อเลย
มาเขียนพี่เดี๋ยวพี่โต้จับมือพาเขียน พี่โต้พาน้องเขียนหน่อยนะคะ
เขียนอันนึงเดี๋ยวพาขี่อีก
เขียนอันนึงก่อนแล้วค่อยพาขี่อีกจับให้น้องจับให้ถึก ให้น้องเฮ็ดเองไปให้น้องเฮ็ดเองก็ดู
นี่ ขีดตรงนี้ตรงนี้
ขีดตามเส้นเลยค่ะตรงนี้โอเคโอเ
ขีดตามเส้น
มือเลย
คมือลอย
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันนี้ด้วย
ไหนนะโอเคค่ะ
ขีดตามอันนี้ด้วย
นี่ นี่
นี่ ว่า
ไปขี่รถอีกรอบนึงค่ะขี่รถอีกรอบนึงพี่เฟิร์สเดี๋ยวกลับมาทำต่อให้เสร็จนะคะ ไปอีกรอบนึง
เหลือหกอันเหลือหกอัน เหลือหกอัน
อันนี้กะ
เหลือหกอัน มานี่มานี่
เพิ่นไปโรงเรียนได้หามือแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ซ้ำนี่ล่ะตามประสา
จอด
มาแล้วค่ะมาแล
จอดจอดจอด้มาทำการบ้านก่อน
วเอา มาลงมาเขียนอีกแล้ว
ขี่มันเร็วๆลูกเร็วๆค่ะ
อ่ะ
นี่มาแล้วถึงแล้วค่ะ
ทำแล้วค่ะทำแล้วเอาให้น้องจับดินสอเลยเขียนอีกสองอันค่ะเขียนเลยเขียนเลย
จับแล้วก็ทำอันนี้ อันไม่ใช่อันนี้
อันนี้จะจับมือน้อง
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยไม่เอานะคะ
เอ้ย อุ้ย
ไม่เอาอย่างนั้นนะคะอ่ะขีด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 
แต่ไม่ใช่ของเล่นนะ
อันนี้ด้วย
มันไม่ใช่ของเล่น
ขีดตรงนี้นิดนึงขีดก่อน
ตา
ให้น้องจับดีๆไม่เอานะคะระวังมันจะจิ้ม
อุ้ยมือลั่น
เอ้ยเอ้ย
ตาอุ้ยหนูหนูหนู
เอ้ย
จับตรงนี้
ตาคู่จาด่านะลบ
บอ ไปขี่รถอีกรอบนึงค่อยมาทำอีกนะคะโอเคไหม
มือไป
โอเคไหม
ทำอีก
รอบนึงรอบนึง เฮ็ดแบบนี้คุณครูก็สิว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่
เฮ้ย
อย่าไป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 
<laughs> ถึงแล้วค่ะมาทำการบ้านอีกแล้วค่ะ
เขียน
ขีดตั้งใจเขียนนะลูกหนู
ห้ามทำเล่นนะค
นั่งลงดีๆห้ามทำเล่นเดี๋ยวคุณครูจะว่า
รูจ๋าด่า
เดี๋ยวคุณครูจะว่าคุณครูสอนว่ายังไงนะให้ตั้งใจเขียน
ตรงนี้ เอามาเนี่ย
อ่ะดินสอ จับดีๆเดี๋ยวจับดินสอโอเคค่ะ
ตรงนี้ โอ้โอ้
อ่ะจับดีๆค่ะจับดีๆจับ
อุ้ย
จับ
ดีๆอ่ะขีดตรงนี้ค่ะขีดตามรอยปะ
โอ้ย ว่ามีแห้งวัน
ขีดตรงนี้
ขีดเลย จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวค่ะ อย่าทำขาดนะ
ไปไหนอย่าอย่า
คุณครูจะตรวจอยู่นะคุณครูจะตรวจอยู่นะ
อย่าไปสีกิเลนเนี่ย
<laughs>
เอามือหนูลงมา แบะ แบะ
ขีดมือตัวเองค่ะ อ่ะพี่โต้จับมือน้อง
ปล่อยปล่อย ให้น้องเฮ็ดเอง
ไม่ยังไม่เป็นมือเลยค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอามือลง
ให้มันเป็นมือ
เอา แวะออกแบบนี้
เอามือลง
หนูต้องทำทุกสี
จับมือน้องเขียนกันดู ไม่ให้พี่โต้พาเขียน
ตะวัง
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะอ่ะเขียนเอง ก็จนแม่นอัน
เออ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 
เออใส่อารมณ์หลายอ้ายบอกดีๆนะหนู
ขีดเล่น
อ่ะพี่โต้เอามือวางให้น้องขีดก็ได้อ่ะ
พอแล้วไง
อันนั้นวาดมือพี่โต้วาดมือพี่โต้ค่ะ
มานี่
คิดว่าบุพี่โต
วาดมือพี่โต้เอามือพี่โต้ลงโอเคค่ะเอามือ
คิดว่าบุพี่โต
มาเดี๋ยวป้าอ้วนพาทำ
มาบัง
มันจะไม่เสร็จนะคะ
มา
มาละเด้องหัน
อันไหน YouTube นะ
เป็น มาแล้วองหันนี่วางหันนี่ล่ะขีดให้เป็นรอยมือค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ระบายสี
อย่าตีนโต้
ไปแล้ว
มันบ่แล้วเห็นบ่มันไม่เป็นรูปนิ้วเลยอะค่ะหนู
เฮ้ยแต่มันเป็นมือเด้แนวนี้
อ่ะเอาใส่เอาวาดเอาใส่มาให้โต เอามือพี่โตเนาะเดี๋ยวหนูเป็นคนวาด พี่มันใส่ผิดทางใส่ผิดทางถอดออกมาใส่ผิดทาง
เอาสีไหน
ลิตาระบายสีเลยค่
ตาเลือกสี
เอาสีคิ้วค่ะ
ะ
สีพู
สีผิว
โอ้ยถือสีอยู่ตัวนี้ระบายเลยค่ะ
สีน้ำเงิน
อันไหนสีน้ำเงิน
อันนั้นสีส้มค่ะ
อันไหนสี
ระบายเลยค่ะหนูเนี่ย
ส้ม
ไม่มีไม่ได
ระบายเล้ย
เอาสีน้ำเงิน
นี่
อ่ะ ระบายเลยค่ะระบายเลย
นี่
โอเคค่ะวันนี้การบ้านหนูก็เสร็จแล้วนะคะ
สี อู้สีแบบอ่อน